จุดเดือดของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ทาง กรมาธิการการค้าแห่งสหพันธรัฐนะครับ ได้ออกมาบังคับพวกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ พวก Amazon Facebook YouTube Snapchat TikTok Amazon Discord Twitter นะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วว่า จะทำการตรวจสอบนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าภายในบริษัทต่างๆนะครับ อันเนี้ย มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชม หลังคลิปนี้กัน สวัสดีครับ นี่ก็คือช่อง The Master C Channel นะครับ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เราจะมีข่าวเกี่ยวกับโลกธุรกิจในโลกยุคดิจิตอล วันนี้นะครับทาง สหพันธรัฐ การค้านะครับ หรือที่เรียกว่า กรมาธิการการค้าสหพันธรัฐนะครับ ได้ออกมาบีบ พวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ โซเชียลมีเดียนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ Facebook Twitter YouTube TikTok Amazon นะครับ Twitch Discord Reddit Snapchat นะครับ พวกนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ คนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เข้าไปนะครับ หรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้าไป โฆษณานะครับ ตามแพลตฟอร์มตามช่องทางนี้นะครับ ฉะนั้นพวกสหรัฐนะครับก็สั่งนะ มีการตรวจสอบนะครับ บริษัทพวกนี้เนี่ย เพื่อจะดูความโปร่งใส ของบริษัทนะครับ ว่าให้เครดิตกับลูกค้ามากน้อยขนาดไหน รวมมีเหตุผลอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเหตุผลเนี้ย นะครับ เขาบังคับนะ องค์กรเนี่ยสหพันธรัฐเนี่ย เขาต้องบอกว่าให้พวกแพลตฟอร์มที่เขาแจ้งไปเนี่ยนะครับ ต้องแจ้งภายในระยะเวลา 45 วันว่าพวกเขาเนี่ยมีวิธีการเก็บข้อมูลจัดการข้อมูลและใช้ประโยชน์จากข้อมูลของผู้ใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ คือต้องการ safe นะต้องการความปลอดภัยนะครับ แก่ผู้บริโภคด้วยนะครับ โดยคำสั่งนี้ของ FTC นะครับ มีเป้าหมายอะไรบ้าง 1 นะครับ เขามีเป้าหมายที่จะ ตัดสินใจเลือกโฆษณาให้กับผู้ใช้งานด้วยข้อมูลอะไรนะครับ คือต้องให้คนที่ เข้ามาโฆษณาเนี่ยได้เปรียบที่สุดนะครับ เพราะบางที อย่าง Facebook ที่เคยโดนฟ้องกันนะครับ เนื่องจาก Facebook นะครับไม่ค่อยให้เครดิต หรือให้การโฆษณาที่ดี กับบริษัทนะครับหรือคนที่ทำการโฆษณามากเท่าไหร่นะครับ แล้ว เขาเนี่ยก็พยายามตรวจสอบเหล่านี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เขาก็ดูพวก การตัดสินใจเลือกโฆษณานะครับ การใช้งานด้วยข้อมูลอะไร ใช้อัลกอริทึมแบบไหนและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เนี่ย Facebook เนี่ยเจอเต็มๆนะครับคือว่า เห็นไหมครับว่า ร้านค้าสมัยนี้นะครับ Boost Post ไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ ยิงแอดนะครับใน Facebook ที่เป็นหน้า Account ของ เรื่องเกี่ยวกับยิงแอดหรือพวก Facebook Manager นะครับ ก็ ไม่ได้มีการมองเห็นเท่าเดิมอีกแล้วนะครับยากมากเลย ทาง พวกของ องค์กร FTC เขาถึงได้อยากรู้นะครับว่า ไอ การให้เครดิตของ Facebook เนี่ย เขาให้เครดิตกับผู้ประกอบการ หรือว่าคนที่ต้องการโฆษณาและคนที่จ่ายเงินมากน้อยขนาดไหน ผลกระทบนะครับด้านข้อมูล ไม่ว่ากลุ่มนะครับที่มีการ แชร์ มีการพูดนะครับในกลุ่มต่างๆเขาต้องดูว่า เนี่ยไอ โซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีผลกระทบต่อวัยรุ่นไหมมีผลกระทบต่อคนกลุ่มไหนนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเมืองนะครับที่ค่อนข้างมีปัญหา ที่ Facebook ค่อนข้างโดนนะครับ ผลหนึ่งคือความปลอดภัยนะครับ เนื่องจากเคยมีข่าวนะว่า Facebook นะครับแล้วก็ แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย พยายามบันทึกอัลกอริทึมต่างๆนะครับแต่การเก็บข้อมูลเนี่ย บางครั้งเนี่ย ผมก็เคยได้ยินนะว่ามีการแอบฟังนะครับ แอบดูผ่านทางกล้องบ้าง ก็คือแบบสอดส่องนะข้อมูลของผู้บริโภค เพื่อเกิดประโยชน์กับคนที่ขายมากที่สุดนะครับหรือผู้ที่ขายมากที่สุด อันเนี้ยนะครับก็เป็น แฟกต์อันหนึ่งที่มีการร้องเรียนและการฟ้องร้องกันมามากพอสมควร และผมคิดว่าอันเนี้ยทำให้ ทาง FTC นะครับสหพันธรัฐการค้าเนี่ย เขาเข้ามาตรวจสอบนะครับ และก็ รายงานนะ ความคืบหน้านะครับ ทั้งทาง Twitter Discord Reddit นะครับ ได้ตอบสนองต่อคำสั่ง ศาลดังกล่าวแล้วนะครับ ก็คือ Twitter นะครับ Discord และ Reddit นี่ก็ส่งเรื่องให้กับทาง FTC แล้วนะครับ โดยกล่าวว่าบริษัทจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เกี่ยวกับนโยบายทางการปฏิบัติด้านความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ แบบว่า บางเจ้านะครับ บางแพลตฟอร์มก็ แอบสอดส่องพฤติกรรมของลูกค้ามากเกินไปจริงๆนะครับ และก็ส่วนทาง Facebook นะครับ WhatsApp Snap YouTube TikTok Twitch และ Amazon ยังไม่ตอบสนองต่อคำสั่งเหล่านี้นะครับ ยังไม่ส่งเรื่องมา เราไปติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ข้อมูลเป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ และผมมีคำถามว่า FTC นะครับได้ส่งเรื่อง บังคับนะครับ เกี่ยวกับ ให้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่กำหนดข้อดังกล่าวเนี่ย ส่ง เรื่อง ให้เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการให้กับสหพันธ์ ใช่หรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เราจะมีการอัปเดตคลิปทุกวันจันทร์ ถึงวันเสาร์ ตอนเช้านะครับ หรือบางวันอาจจะมีตอนเที่ยงเลยก็ได้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ และก็ติดตามใช้โซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยนะครับ และก็ดูแลตัวเองด้วยเนื่องจากโควิดตอนนี้ระบาดนะครับ ในประเทศไทย ก็ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ